สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือภาพบรรยากาศความอบอุ่นภายใน หมู่บ้านของมิปอค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้า เราลองมองเข้าไปลึกๆภายในคลิป พวกเราจะเห็นความน่าเศร้าใจค่ะเพื่อนๆ มองไปไม่เห็นคนหนุ่มสาวเลยเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า คนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ในหมู่บ้านของมิปอก็คือเข้ากรุงไปทำงานขายแรง เป็นแรงงานเจ้าสัวค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือแรงงานโรงงานค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากบ้านนอกหลังเขาค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนี้เพื่อนๆก็จะเห็นภาพชินตาที่คุณพ่อช่วยมิปอทำสวนค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้มิปอจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ความเขลาของตัวเองให้เพื่อนๆฟังค่ะเพื่อนๆ ซึ่งมิปอเองก็ไม่มีเวลากลับไปแก้ไข เหตุการณ์ในอดีตแล้วก็ไม่มีเวลามานั่งเสียใจค่ะทุกคน แต่เพียงแค่ว่าอยากจะเอามาเล่ามาแชร์เพื่อที่จะเป็นประสบการณ์แบ่งปันให้เพื่อนๆในวันข้างหน้าค่ะทุกคน แล้วก็เตือนสติตัวเองด้วยค่ะ มิปอได้ทำกำแพงช่วงโควิดที่ผ่านมา โดยที่ไม่ได้ทำการรังวัดค่ะเพื่อนๆ สรุปแล้วเขตแดนของเราจริงๆอยู่ด้านนอก ซึ่งวัดจากกำแพงออกมาก็เกือบ 3 เมตรค่ะเพื่อนๆ ซึ่ง 3 เมตรเนี่ยทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่คุณแม่ของมิปอจะเสียชีวิตท่านก็เคยบอกมิปอไว้ว่าเขตแดนอยู่ด้านบนนะ เกือบที่จะถึงเสาเรือนของเพื่อนบ้าน แต่ด้วยความสะเพร่าของมิปอที่ไม่ทำการรังวัดก่อนค่ะทุกคน เหตุผลที่เราไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ค่ะทุกคน เหตุผลก็ออกมาเป็นเช่นนี้ค่ะทุกคน นี่ต่อไปเราจะทำยังไงดีคะเนี่ยเมื่อตะกี้
ต่อจากคลิป
มิปอมีช้อยแหละ 1 ทุบกำแพงแล้วก็สร้างกำแพงใหม่ หรือ 2 ทำทางเดินด้านนอก ไว้เป็นทางเดินเพื่อนๆ มีใครมีความคิดเห็นยังไงช่วย แนะนำหรือทิ้งคอมเมนต์ให้ มิปอได้นะคะทุกคน ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะ เราทำไปแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือต้องหาเงินแล้วก็ไปทำกำแพงใหม่ หรืออย่างที่มิปอบอกว่า จัด ด้านข้างเอาไว้เป็นทางเดินค่ะเพื่อนๆ แต่มิปอสู้ค่ะทุกคนเพราะว่าเรายังหาเงินได้อีกค่ะเพื่อนๆ อย่าท้อแท้ค่ะ แล้วก็อย่าไปต่อว่าความผิดพลาดของตัวเองที่ผ่านมา สู้ๆค่ะทุกคน อะไรที่เราไม่ถนัดหรือเราไม่เคยทำอะลองเปิดใจทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ทำสิ่งที่เราไม่ถนัด ทำบ่อยๆ วันนี้มันอาจจะไม่ดี แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ เราจะเก่งขึ้น เราจะถนัดขึ้น เดี๋ยวมันก็จะพัฒนาขึ้นไปในทุกๆวันค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้มี่ปอก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ